นี่คือชิริกร่วมสมัย คุณอย่าคิดว่ามันอยู่แค่ในป่าในเขาอยู่ตามศาลพระภูมิไม่ใช่นะครับ ผมไปดูเลย มีแม้กระทั่งใน Facebook ตอนเนี้ยและพี่น้องครับ อะไรบ้างที่เป็นความชั่ว ผมแนะนำไปดูในคลิปสามด่าน มีสอนอยู่ใน YouTube มี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิริก บิดอะห์บาปร่วมสมัย ไปดูได้เลยครับสามด่าน ชิริก อันนี้เป็นอันดับแรกที่เราต้องห้ามปรามในยุคนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องชิริกออนไลน์ ที่กำลังเป็นประเด็นในยุคปัจจุบัน บางทีผมได้ยินมาจากพี่น้องเนี่ยแหละ มันทำให้ผมอึ้ง เราคิดว่าคนเนี่ยเริ่มเจริญเติบโตขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป ชิริกมีการพัฒนาตัวเองเสมอ บิดอะห์มีการพัฒนาตัวของมัน ชิริกออนไลน์ อันนี้สิ่งแรกที่ต้องห้ามปราม เป็นชิริกที่เราจะต้องต่อสู้ มีพี่น้องส่งมาให้ผมอะนะ พี่น้องส่งมาให้ผมเนี่ยทำให้ผมต้องอึ้งไปเลย เขาบอกว่ารู้ไหมแม้กระทั่งใน Facebook ที่ท่านเล่น ใน Facebook ที่ท่านเล่นปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นโฆษณา ขึ้นโฆษณาขายตะกรุด ตะกรุดแขกทำยาเสน่ห์แขก อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นี่คือเรื่องจริงเนี่ยแล้วผมไปนั่งอ่าน บางทีเขายกอายะอัลกุรอานมาด้วยโน่นนี่นั่นด้วย เขาเล่าความหลังของเขาว่าเขาคนนี้ขลังขนาดไหนอ่ะเดินออกไปกลางสายฝนให้ฟ้าผ่าสองรอบและไม่ตาย และคนเนี่ยก็เลยไปบูชาเขาไปศักดิ์สิทธิ์โอ้โหนี่สุดยอดหนังเหนียวโน่นนี่นั่น แม้กระทั่งมีอ่านอีกรายรายละเอียดว่าโดนควายขวิดก็ไม่ตาย โดนรถชนก็ไม่ตายเนี่ยอายุ แปดสิบแปด แล้วสุดท้ายเนี่ยความขลังเนี่ยแล้วก็ไปเรียนศาสตร์เรื่องของไสยศาสตร์มาทำตะกรุดแขกขายทำยาเสน่ห์แขกขายอัสตัฆฟิรุลลอฮ์แล้วก็บอกว่าไปเรียนทั้งของสายศาสนาพุทธด้วยและอิสลามด้วย นี่คือชิริกร่วมสมัย คุณอย่าคิดว่ามันอยู่แค่ในป่าในเขาอยู่ตามศาลพระภูมิไม่ใช่นะครับ ผมไปดูเลย มีแม้กระทั่งใน Facebook ตอนเนี้ยและซ้ำร้ายสิ่งที่ผมเห็นรู้สึกเสียใจมาก และเราจะต้องห้ามปรามความชั่ว นี่คือความชั่วแห่งยุค และนบีต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ มีมุสลิม มุสลิมหลายคนไปเม้มบอกสนใจ โดยเฉพาะมุสลิมอะไปเม้มบอกสนใจอยากจะได้ยาเสน่ห์ถามว่าศาสนาอิสลามห้ามไหมครับ เรื่องของสิ่งเหล่านี้แน่นอนมีห้าม หลักฐานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนัรรุกอวัตตมาอิมวัตติวะละชิรกุนอัครจฮูอบูดาวูดซอฮะฮูอันบานีแท้จริงเรื่องของการเป่าไสยเวทการอ่านท่องคาถาอาคม การแขวนตะกรุดตะมีมะพวกตะกรุดอะไรก็ตามวัตติวะละและยาเสน่ห์ชิรกุนอันนี้มาจากคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นหะดีษซอฮีฮ์แต่ที่มันน่ากลัวชิริกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่มันดักดานกลายเป็นว่าปัจจุบันอยู่หน้า Facebook ของท่านและผมเองก็เจอเขียนว่าเขายิงแอดเลยนะยิงแอดทำงานขนาดนี้ชัยฏอนก็ทำงานครับซาลาฟีต้องทำงานยิ่งกว่านักดาอีต้องทำงานยิ่งกว่าเขายิงแอดและคนติดตามเขาเป็นหมื่นคนถูกใจที่ผมไปดูอ่ะ สามพัน สองพัน อ่ะเขาทำงาน หาเงินด้วยกับสิ่งที่เรียกว่าชิริกนี่คือสิ่งที่เราจะต้องห้ามปรามและบรรดาสังคมมุสลิมหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจคิดว่าเนี่ยที่เขาเอามานี่คืออัลกุรอานเอาอายะกุรอานมาเขียนเป็นยันเลยแปะเนี่ยปัญหาแล้วก็บอกนี่ไงเขาเอาอาจากอายะอัลกุรอานจริงๆแล้วเขาเองเนี่ยไปเอามาแล้วไปผสมกับของคนอื่นแต่บางทีอ่ะมันไม่ใช่มาจากอายะอัลกุรอานครับเป็นการดูถูกอายะอัลกุรอานด้วยซ้ำไปต้องระวังสิ่งที่เรียกว่าชิริกมันแยบยลมันเข้ามาในสังคมมุสลิมแม้กระทั่งปัจจุบันคุณยังมีดูดวงออนไลน์เลยฮวงจุ้ยออนไลน์มีไหมมีและซ้ำร้ายเนี่ยผมไปเจอเนี่ยผมเคยอ่านและตอบโต้ไปขายอะอะไรนะตะกรุดห้าร้อยขายยาเสน่ห์สองร้อยของแล้วก็เขียนว่าของมุสลิมด้วยอิสลามด้วยนี่คือความที่นบีต่อสู้มาตั้งแต่อดีตปัจจุบันก็ยังมีอยู่และนี่คือภารกิจของคนที่เรียนเตาฮีดคนที่เป็นมุสลิมที่ยังต่อสู้กับชิริกตลอดทั้งชีวิตของเขาถ้าหากว่าเราเองยังมีชิริกอยู่ในชีวิตของเรานั่นแหละครับนั่นคือความวิบัติและนี่คือความชั่วที่เราต้องห้ามปรามเราสั่งใช้ในเรื่องความดีอะไรเตาฮีดละหมาดบวชจ่ายซะกาตแต่ในขณะเดียวความชั่วถ้าหากท่านไม่ห้ามปรามสุดท้ายเป็นไงคนที่ไม่มีความรู้ตักฟิลละคนที่ไม่มีความรู้หลายๆคนไปทำและตกอยู่ในชิริกนี่คืออันดับแรกผมห้ามตอนนี้เลยว่ามันเป็นชิริกใหญ่ไม่อนุญาตเรื่องของไสยศาสตร์อิสลามไม่อนุญาตเรื่องของไสยศาสตร์ไม่อนุญาตเป็นอันขาดนะครับไปดูได้ในหนังสือนาวากิดุลอิสลามของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดิลวะฮาบท่านเอารายงานหะดีษมาลงด้วย